ปอเป้โล ยิงแบบคอเคสไอ้บดอดมีเสียงย่องข้างนอกว่ะ เออเขาหวยไฟ อุ้ย โหโดดเป็นจอมยุทธ และสำหรับซีซั่นหกนี้นะครับ ใครอยากจะเติมเกม Arena Breakout ในราคาสุดคุ้มนะครับ Richman Shop ก็มีให้บริการเช่นกัน ไม่ว่าจะเติมเซฟ สี่ ช่อง หก ช่องนะครับ ในราคาเริ่มต้น แปดสิบห้า บาทเท่านั้น หรือจะเติม Battle Pass นะครับ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท Arena Point ไว้สำหรับซื้อ skin สวยๆ ในซีซั่นหก ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ เติมทางเว็บไซต์ได้รับ coin ด้วยนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไป แล้วก็ยังมีบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนนะครับ หรือใครอยากจะเติมเกมอื่นๆ ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ทาง LINE at Richman Shop มีแอดนำหน้า หรือว่าทางแฟนเพจ Richman Shop นะครับ ของแท้ผู้ติดตามหลักแสนนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึง Richman Shop ทุกคนดู MP5K ของเรา <laughs> ปืนอะไรเนี่ยทำไมมันเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ดูดิ อัตราการยิงถึง เก้าร้อย นัดต่อวินาทีนะครับ เยอะกว่า เอ็ม พี ห้า นะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เอ็ม พี ห้า มันจะประมาณ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย พอดีเลยใช่ปะอ่ะ แปดร้อย แล้วก็ใช้กระสุนเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ใช้ของแต่งคล้ายๆกัน แต่ว่าไอ้ปืน MP5K เนี่ย มันแต่งไม่ได้นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือมันฟรี เพราะว่ามันเป็นปืนที่ใช้แลกกับสายข่าวนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองเล่นให้ทุกคนดูแล้วกัน จริงๆมีคนขอมาตอน live stream เนี่ย เยอะ แต่ว่าผมเล่นไปแค่เกมเดียวมั้ง <laughs> แล้วก็ไม่ มันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ คือปืนมันไม่ค่อยแรงครับ ไอตอนที่ผมไปเล่นใน live stream นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้จะลองมาเล่นให้ทุกคนดู ก็จะแต่งแบบในตอน live stream ละกันนะครับ ทุกคนก็คือไม่ได้เน้นแบบ อ่ายิงระยะไกลอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าระยะหวังผล สามสิบห้า นะครับ เนี่ยมันแต่งอะไรไม่ได้เยอะนะครับทุกคนเนี่ย ผมไปดูเลยเนี่ย เห็นปะแต่งได้แค่เพิ่มท้ายนิดหน่อย แล้วก็มีด้ามจับที่เป็นแบบกระโจมมือบวกด้ามจับไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มค่า recoil แต่เอาจริงๆนะ ปืนมันยิงระยะประชิดอยู่แล้ว แทบไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องไปเพิ่มค่าพวกนี้นะครับ ประหยัดเงินเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ เอาจริงอ่ะ คือหมายถึงว่าเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปแต่งแบบสุดก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว recoil มันเยอะไปมันก็ยิงแค่ระยะใกล้เท่านั้นนะครับ แต่ผมจะ อ่ะลองแต่งดูแล้วกันแบบนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็แต่งอะไรเพิ่มไม่ได้แล้ว ใส่แค่ scope แต่ผมเอาแค่ holo พอละนะครับ แล้วก็ magazine เจ้าแม็กห้าสิบก็ได้นะครับ แต่จริงๆผมแนะนำแม็กห้าสิบเนื่องจากว่าปืนมันค่อนข้างลั่นเร็วกระสุนหมดไวแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นแม็กห้าสิบเป็น base ละกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแต่งแบบธรรมดาดูมันก็ได้แค่นี้นะครับ คือปืนมัน hip fire สูงอยู่แล้ว ไม่จำเป็นติดเลเซอร์ไม่ได้นะใช่ปะรู้สึกว่าจะติดเลเซอร์ติดอะไรไม่ได้นะครับ ไฟฉายอะไรเงี้ยไม่ได้ แต่ว่า hip fire สูงถึง แปดสิบเจ็ด นะครับ คือไม่ต้องขึ้น scope เนี่ยก็ยิงโดน แต่ผมจะลองแบบยิงไม่ขึ้น scope ให้ทุกคนดูแล้วกัน ถ้ามันระยะใกล้ๆนะ อ่า ลองดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับ สองพัน บวกกับ สองร้อยหกสิบห้า ก็คือใช้เงินสายข่าวเนี่ย สองพันสามร้อย นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะ นี่ หน้าตาของ MP5K อันนี้ถือว่ามันเป็นปืนประหยัดอะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เซตอะไรเยอะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูแล้วกัน เซตที่ผมจัดก็จะประมาณนี้นะครับ คือพอใส่เซตสี่แล้วมัน อ่า นี่ นี่ใส่กระสุนไปด้วยแล้วก็อย่างนี้นะครับ พอใส่เซตสี่ผมจะใช้กระสุนสี่นะครับทุกคนนี่ แต่พอใส่เซตสี่แล้วมันไม่ถึง แปดหมื่น นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เราจะเข้าไปข้างในหรือว่าข้างนอกดีเนี่ย เอาจริงเราควรเล่นข้างข้างในนะครับ แต่ว่าเกิดไกลซะหน่อย เพราะว่าถ้าเราเล่นข้างนอกนี่ จะยิงโดนไหมเนี่ย มันมีคนนะเนี่ย บอทมันในนี่ว่ะทุกคน ไปเตรียมตัวเลยครับ เข้าข้างในดีกว่านะ สวิตช์กดสองอันละ โอ้ฝั่งนู้นซัดกัน อุ้ยลูกซอง ฝั่งนู้นก็กดฝั่งนี้ก็กดครับ เอาละครับ รอบนี้เดือด หรือว่าบอทมันกระโดดทุกคน ไอ้บอทตามไปเร็ว <laughs> ไอ้บอทตามไป อย่ายิงเรา ไปไหนแล้วเนี่ย มันลูกซองด้วยครับ จะเอ๋ วิมีคนครับ ยิงแบบคอเคสไอ้บอท <laughs> ยิงแบบคอเคสนี่ เฮ้ยมันฮิปไฟได้อยู่นะ แต่โอ้โหผมยิงหลายนัดมากครับเมื่อกี้ โอ้ฝั่งนู้นระเบิดซัดกันแล้วครับ โอ้โหก่อเละเลยอะยิงไม่ค่อยไม่ค่อยจะเข้านะไอ้บอทมันร้องอะไรเนี่ย ไอ้คนนี้คือปืนอะไรที่พอเรายิง แล้วเราได้ยินเสียงลูกซอง อ๋อคนนี้ครับเซกา โอเคไอ้บอทนี้ก็เปิดประตูจังเลย เดี๋ยวเรา เอาปืนนี้ไปใช้ก็พอนะครับ เคลียร์บอทโหคือเซ็ตไม่ดีเลยอะ อุ้ยลืม ไอ้บอทดูมันมานั่ง มานั่งรอ อย่ายิงผมครับพี่ ผมเปิด safe ก่อน คือหลายคนก็อยากให้ผมเล่นด่านสามหมื่นเหมือนกันนะ เอาจริง ผมก็เลยมาเล่นด่านสามหมื่นดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนทำไปโอ้ยสี่ช่อง โอ้โห power supply ใครมันเอา power supply มาใส่ใน safe นะถามจริง reload นานนิดนึงนะครับ ผมจะเปิด safe ให้หมดทุกอันเลยแล้วกันนะทุกคน ไหนๆก็ มีคนอยากเห็นแบบ rate drop คลังแสงสามหมื่นนะครับ หรือว่าปิดกั้นนะ อืม ปกติเราเล่นแต่แปดหมื่นไง อันนี้ก็มาลองลองแล้วกัน ถ้าไหวเดี๋ยวผมจะไปเล่นแปดหมื่นให้นะครับ โอ้โห เนี่ยมันเกลือเนี่ย อุ้ยระเบิดฝั่งนู้น ผมว่าประตูหนึ่งนาทีน่าจะระเบิดกันยับเลยครับ rate drop สามหมื่น โชว์หน่อย เว้ย อะไรวาง เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีการ์ดฟ้า เดี๋ยวผมไปเปิดหุ้ยสิงโต โอ้โหเอ้ยเฮ้ย <laughs> สิงโตไม่ออกแต่สร้อยออกครับโอเค MP5K นำโชคปะเนี่ยฟาร์มก่อนดีกว่าให้คนอื่นให้คนอื่นเขาซัดกันไปก่อนนะครับ โอ้โห เนี่ยเซตเราคือปืนฟรีเลยเว้ยทุกคนเอาจริงอ่ะอุ้ย บอทปืนใหม่ครับ บอทอันนี้เสียงบอทยิงนะไอ้แปะแปะแปะปืน จี สาม อ่ะ เนี่ยครับเซตเราเป็นเซตคนจนนะครับปืนฟรี เพราะมันอยู่ข้างล่างเหรอวะแล้วบอทยิงอุ้ย ไอ้บอทข้างล่างนี่มันอะไรลอยเนี่ย นี่น่าจะบอทนะ เนี่ยมันอะไรลอยทุกคนเห็นปะดูดูดูดิแม็กมันลอย อ้าวข้างล่างวะ อุ้ย ทำไม scope มันหยุดอะไรกันนะ น่าจะข้างล่างแน่เลยนะครับเขาน่าจะเปิด safe ฟรีไปแล้วมั้งเนี่ย คงไม่มีใครเปิดการ์ดฟ้านะ เนี่ยมันแม่นอยู่นะทุกคนปืนมันกระสุนไม่ได้กระจายขนาดนั้นนะครับถ้าระยะไม่ไกลเฮ้ย เงียบไปแล้วอ่ะน่าจะอยู่ข้างล่าง ไม่รู้เหมือนกันครับเราจะพยายาม ลุยๆบวกๆแล้วกันมีอะไรไหมนี้โอ้โหปืนไม่ drop เลยอันนี้ก็เป็นคลังแสงมันเปลี่ยนใหม่นะครับมันเปลี่ยนบางจุดไปเฉยๆนะครับไอห้องนี้ก็เปลี่ยนเป็นมืดขึ้นนะ น่าจะตรงบันไดละ น่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะ ข้างนอกนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นโยนระเบิดแต่เงียบไปแล้ว อืมสงสัยเราต้องลงไปข้างล่างหมดทุกคน แต่ข้างล่างมีคนหนึ่งแน่ๆนะครับเมื่อกี้เสียงบอทมันยิงอยู่ เราจะไปเปิดการ์ดฟ้าผมจะลงทุนเปิดการ์ดฟ้านะใบละสี่แสนเนี่ย <laughs> ไหนๆก็นานๆจะได้เล่นด่านคลังแสงสามหมื่นนะครับ เนี่ยมันต้องอยู่บันไดอะเมื่อกี้มันยิงบอทเห็นไหม น่าจะลงไปข้างล่างโอ้ยอ๋อ มันอยู่ตรงข้างบนผมมัวแต่มองไอ้ข้างล่างครับบันได <laughs> ผมก็ไม่ได้ยินเสียงครับถ้าถ้าเขาย่องตรงบันไดอาจจะได้ยินเสียงนะอันนี้เขาย่องข้างบนแล้ว เนี่ยเขาก็ก้มไปดูบอทเว้ย แล้วเขาอุ้ยเขาก็ก้มไปแล้วผมก็ คือผมไปหันไปมองข้างล่างอ่ะโอ้โหแพ้ เอ็ม พี ห้า นะครับ <laughs> ไอ้คนนี้มาเล่น เอ็ม พี ห้า ทุกคน โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยได้สร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าผมพูดผิดไปหรือเปล่านะเออได้สร้อยโอ้โหดูมันยิงผมดิ โอ้ยิงตัวเราไม่เข้าเลยอะแต่ว่าเขายิงหัวโอ้เขาเจาะสามนะครับ เกิดไกลอีกแล้วไอ้มนุษย์มาดูกันว่าเราจะเข้าได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็ติ่มข้างนอกใช่เอ๋ไม่มีนะโอ้โหไม่มีอะไรเลยก็ค่อยเล่นแล้วกันนะครับยังไม่มีคนกดสวิตช์ว่ะ ขึ้นไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ฟาร์มรอแล้วกันนะครับเราเกิดไกลแล้วอะ ฟาร์มรอก่อนแล้วกันเมื่อกี้เต็นท์มีครับ ไอ้บอทมันยืนสองไร เต็นท์มันเข้าไปแล้วแน่เลยอะ เนี่ยฝั่งนู้นเพิ่งกดสวิตช์เองอะ ใครมันกดสวิตช์ไปเนี่ย ปอเป้โล เฮ้ยก่ออะไรอะ มีคนอีกครับ โอ้เรายิงแบบคอเคล็ดยิงตั้งนานครับก่ออะไรวะเนี่ย ฮะก่อสาม <laughs> ยิงไม่เข้า ปืนอะไรมันเบาจัง หรือว่าผมยิงไม่โดนวะแต่เลือดพุ่งกระจุยเลยนะทุกคนโอ้เรายิงแบบหลายนัดมากครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนเข้ามาละ เฮ้ยเสียงมาอยู่ตรงประตู เนี่ย เขาดักหน้าประตูนะเพื่อนเขาปะ ฉันได้ยินเสียงแก มันไม่ใช่มาดักซ้ายขวาหรือเปล่าวะ เช็คครับเช็คครับมันขยับป่ะทุกคน สองคนวะเนี่ย เฮ้ยมีการขยับ มันดักประตูครับมันดักประตูครับ ตรงประตูโอ้ย โดนปะเนี่ยอุ้ย เนี่ยผมไม่ค่อยอยากเล่นระเบิดก็อย่างเงี้ยเวลาโยนแล้วมันชอบติดนู่นติดนี่ เจ๊ไปอยู่ ประตูเหรอ เสียงเป็นประตูอะ พอบอกกระสุน แป๊บนึงนะฮะ ผมจะบวกละ เนี่ยมันอยู่ประตูขวาเนี่ยครับ หุ้ยเห็นละ เนี่ยปืนกระหล่งโป้งผมบวกเลยถ้าไม่ใช่ฟอเมื่อกี้ที่ผมกล้าบวกไม่ใช่อะไรนะครับคือคนเมื่อกี้เขาปืนอะไรไม่รู้อะสกาหรืออะไรไม่รู้ผมก็เลยบวกนะ คือเราเช็คตอนเขายิงแล้วเรารู้ว่าเราน่าจะสู้ไหว <laughs> ถ้าเป็นฟอร์ผมผมจะไม่วิ่งออกไปยิงกันนะ แต่พอรู้ว่ามันไม่ใช่ฟอร์ผมก็เลยกล้าบวกนะครับเมื่อกี้ เนี่ยข้างในไม่มีปืนฟอร์เลยเนี่ย สบายเราละทุกคนรอบนี้มาวะ เขาเปิดเซฟฝั่งนู้นอยู่ครับ เฮ้ย โอ้ย <laughs> ไอ้บ้าเฮ้ยมันวิ่งสวนมา ไอ้พี่นุช มาปะเนี่ย ไอ้จังหวะเรากำลังแบบ timing พอดีอะแล้วเขาวิ่งมาพอดีผมไม่ทันได้ยิงตอนแรกเว้ย สองคนว่ะ บอกว่าเขารอเข้าพร้อมกันแน่เลยครับเนี่ยดูทรงละ มุมนี้มันยิงได้ปะวะ เอาดิถ้าเข้าห้องนี้ก็ควันเฮ้ย สองคนอะแต่มันมีข้างล่างด้วยครับ ผมว่าไม่ใช่ตีสองละผมว่ามันคนละตีปะ กระสุนจะหมดแล้วด้วยครับทุกคนตอนนี้ เอาละเตรียมบวก เอ้า โอ้มันโยนไฟก่อน ผมกะว่าจะสตันแล้วไป เอาเฮ้ยคุณภาพเหรอ เฮ้ยเต็มตัวครับทุกคนเต็มตัวครับ ผมไม่รู้ว่าคุณภาพหรือเปล่าแต่ยิงกันเองแล้วบ้างเนี่ย ใครมันย่องอะไรไปเนี่ย มันมีคนย่องว่ะ ขอดูระเบิดหน่อย ดูระเบิดก่อน มีเปล่า ขอระเบิดหน่อย เอาไม่มีระเบิด เอาแม็กมา เฮ้ย มันฟอร์ว่ะทุกคน ปิดประตู ปิดประตู มันฟอร์เฉยว่ะ แย่ละ ได้เลยเพื่อน เอ็งฟอร์ใช่ไหม ยิงทะลุปะล่ะ เฮ้ยแต่เราต้องเล่น บี ห้า เค นะ จริงอะ มันเอาแล้วครับ มันเอาแล้วครับ สองคนแล้วครับ โอ้โห แล้วมันฟอร์ว่ะ เฮ้ย ใครย่อง มีเสียงย่องข้างนอกว่ะ เออ เขาหวยไฟ เฮ้ย มาดิ ยกหลบ เนี่ยมันมีคนย่องข้างนอกอ่ะ เฮ้ย ขึ้นสโคปเฮ้ย โอ้โห มันขึ้นสโคปไม่ได้ เอียงคอไปเอียงคอมาไม่ใช่อะไรนะครับ ผมจะขึ้นสโคป ผมไม่ได้จะโยกหลบอะไร แต่มัน มัน มันติดโต๊ะอ่ะ เออ ปืนมันยาวไป เนี่ย ไม่ยอมใช้ MP5K เห็นไหม มันลงโทษเลย ไม่เชื่อใจในปืนนะครับ <laughs> ไม่เชื่อใจในปืน ก็ต้องแตกไปซะ ลูกปืนอะไรนะครับเมื่อกี้ ปืนฟอร์หรืออะไรอะ เนี่ย เข้าหัวนัดเดียว อ๋อ เอ็ดสามเอ็ด เฮ้ย ไม่ใช่ ปืนอะไรอะ คิว ซี โอ้โห ปืนตัวแฝงยิง จบละ ได้รอดมั่งหรือเปล่านะครับ <laughs> วิเกิดใกล้ทุกคน เสียงผมไม่มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ารอบนี้แตก เดี๋ยวเราไปเล่นแปดแสน เอ้ย แปดหมื่นนะครับ สักรอบหนึ่งแล้วกัน จริงๆ ปืนมันก็ไม่ค่อยไหวกับแปดหมื่นหรอกนะ กลัวว่าจะเจอพวกเซต เซตห้า ยิงเซตห้าไม่เข้าแน่นอนครับ ขนาด ขนาด สองสาม เกมที่เราเล่นเมื่อกี้ ยิงเซตสาม เซตสี่ไม่ค่อยเข้าเลย คือต้องแบบเข้าหัวอย่างเดียวอะถึงจะได้ลุ้น ฝั่งนู้นปล่อยไป กดให้หมดทุกสวิตช์ ไม่ให้เหลือ เนี่ยตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับ เผื่อใครที่ไม่ได้มาเล่นในซีซั่นนี้ คลังแสงซีซั่นหกเปลี่ยนไปด้วยนะครับเนี่ย ห้องมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วก็จะมีแบบรถมาบังแทน ซึ่งผมมองว่าดีขึ้นนะ มัน มันโดนดัก มันจะบอกว่ามันโดนดักยากขึ้นไหมมันก็ มันก็สว่างขึ้นอะทำให้คนที่ดักก็ มีสิทธิ์โดนคนส่องมองมาได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันโล่งๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีรถมาบังให้กับคนที่แบบ ที่แบบอยากจะอยากจะวิ่งมาเช็คอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายว่ามันมีที่กำบังมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็สว่างขึ้นนะครับ อุ๊ยกุญแจอะไรอะ โอ้โหเวิร์กช็อปโอ้โหสองหมื่นห้า ถือว่าเป็นค่ายาแล้วกัน ไอเสียงที่ทุกคนได้ยินเป็นเสียงประตูนะครับประตูตรงกลางมันเป็นประตูแบบใหม่ มันจะเปิดเป็นประตูใหญ่ๆนะ โอเคไม่มีอะไรเตรียมตัวครับเตรียมตัว ผมว่าเราไปเข้าประตูขวาดีกว่าไหม ประตูกลาง เฮ้ย bot spot เนี่ยตรงกลางนี้ก็เปลี่ยนนะมีรถถังมี ปืนจรวดนะครับเนี่ยข้างบน ไม่รู้ bot spot อะไร เสียง bot แล้วเฮ้ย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 ไปเปิดประตู ไอ้มนุษย์ อ้าวมันไม่ตายเลยเหรอผมยิงไม่โดน กระบอกยิง โอ้ไม่รอด เฮ้ยยังรอดอยู่ อะไรวะ โอ้โหเฮ้ยผมยิงไม่เข้าหรือผมยิงไม่โดนวะเมื่อกี้สองคนน่ะผมว่าผมยิงโดนหัวนะโอ้โหมันโยนระเบิดมา ไอ้ข้างบนมันยิงผมว่ะหักห้าเลยอะทุกคน เฮ้ยหักสี่เลยอะ ไม่เหลืออะไรแล้วครับตัวนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ บอกได้คำเดียว ใครก็ได้มาฆ่าผมทีเดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านแปดหมื่นละ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมันมาว่ะ โหโดดเป็นจอมยุทธไอ้มนุษย์ <laughs> มันโดดเป็นจอมยุทธเลยทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย แต่ว่าเราฮิปไฟแม่นอยู่เหมือนกันนะครับปืนนี้นะ โห เอ เค หรืออะไรอะเก็บเสียงด้วยครับโหก็ต่อสี่มือห้า วันนี้เราโชคดีที่ยิงโดนเขาเนี่ย ผมยิงโดนหน้าเขาหรือเปล่าอ๋อแต่ผมยิงเลือดออกเยอะมากนะครับ นี่ก็ไม่เอากระเป๋าไปด้วย ไอ้ข้างบนเรดาร์มันยิงผมหรือมันตรงไหนวะอุ้ย บอท โอ้โหบอทยิงอีก อย่างน้อยได้ผ่าตัดเล็กก็ยังดีครับ โอ้ข้างในซัดกันแล้วอ่ะเกมนี้ไม่น่ารอดละ โอ้มีศพคนด้วยอ่ะเอาแสดงว่ามันโดนเรดาร์ยิงนะคนเนี้ยอุ้ย บอทเหรอ โอ้โหบอทเต็มเลยครับแล้วมันยิงอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเค บอทกระเป๋าใหญ่วะ เฮ้ยกระสุนผมพอไหมเนี่ย โหข้างในซัดกันแล้วครับ เฮ้ยอย่า ไม่มีแรงแล้ว เฮ้ยข้างล่างไม่มีเหรอ เจ๊ เจ๊ เฮ้ย มันดักแน่เลยวะ เอ้าเซฟยังไม่เปิดอ๋อแสดงว่าเขาเปิดเซฟข้างบนครับเขาไม่ได้ลงมาว่ะ โอ้โหเกลือ
Nope.
ไม่นะทำไมมันเกลือแบบนี้ เนี่ยข้างบนอยู่เลยครับน่าจะยิงกันในตรงนั้นละ หรือมัน มันยิงบอทหรือเปล่าวะ อ่ะสี่แสนผมจะยอมเปิดนะครับทุกคนให้ทุกคนดูว่าด่านสามหมื่นเป็นยังไงเห็นเห็นหลายคนก็อยากให้ผมเล่นด่านนี้แหละเพราะว่าอยากรู้ rate drop นะครับอันนี้น่าจะ น่าจะเคยเปิดไปหลายครั้งแล้วโอ้โหแล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นี่คีย์การ์ดอะไรสี่แสนนะเนี่ยผมถึงได้แนะนำว่าให้เปิดด่านแปดหมื่นดีกว่านะครับอย่างน้อยมันได้ของทองอยู่นะ ไอ้อย่างนี้ดูดิได้แต่ของม่วง แล้วสี่ช่องไม่มาหกช่องไม่มาคือแทบไม่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เฮ้ยเงียบมากเลยอ่ะ โอ้อยู่ข้างบนครับ เหลือคนเดียวเหรอ โอ้ เปิดเซฟอยู่ปะวะ อยู่ข้างบนทุกคนเนียนก่อนเนียนก่อนเราทำเป็นบอททำเป็นบอท มาละมาละ เฮ้ยเข้าห้องว่ะ น่าจะคนเดียวนะเนี่ย ชิบหายแล้วยาแก้ปวดผมจะหมดแล้วครับ นายรีบเปิดประตู เหมือนมันรู้ว่ะ เอาไปไหนวะ เอาดิเราฮิปไฟครับ เอาดินายเราฮิปไฟครับ ปืนอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้มนุษย์ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน กระสุนไม่มีแล้วครับตัวนี้ ต้องรวมแม็กแล้วอะไปดูก่อนดิ เฮ้ยมันปืนอะไรวะ เอ เค หรอโอ้สกาย เอ เค ของบอทเอาแล้วคนนี้มันไม่เอาปืนมาเหรอ เฮ้ยแปลกว่ะ เนี่ยเป็นปืนบอทหมดเลยนะครับอันนี้หลีกก็หลีกบอท แล้วเหลือแค่แม็กเดียวแล้วอะ ตอนนี้ แต่คนนั้นมันมันเป็นปืนบอทหมดเลยอะแล้วก่อเขาไปไหนวะ เออเขาเข้ามาได้ยังไงวะด่านสามหมื่นโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย สองกระบอก เอ็ม ดี อาร์ นี่อะไรอะ เฮ้ยนี่มัน H Four ปะเนี่ย อันนี้ เอ็ม ดี อาร์ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน ไปเปิดเซฟก่อนสิ เซฟฟรีตรงกลางไม่น่าจะมีใครแล้วนะเนี่ยข้างล่างไม่น่ามีเพราะว่าเราขึ้นมาจากข้างล่าง เปิดเซฟก่อนมาทุกคนมาลุ้นกัน อย่ายิงเรานะครับตอนที่เราเปิด ถือว่าขอ เสียงข้างนอก เซฟฟรีต้องมีดีบ้างแหละ โอ้โห
Nope. Nope.
หมดแล้วครับศรัทธาในเซฟฟรีของเรา
Nope.
เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เปิดเลยครับ เฮ้ยแสดงว่าเขาไม่ได้เปิดเซฟเลยนะเขาน่าจะเปิดแต่เซฟฟรี งั้นเราก็ลุ้นแทนเลยแล้วกันผมจะเปิดให้หมดนะผมบอกไปแล้วนะทุกคน ถึงจะไม่ใช่ด่านแปดโอ้โหเอ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ได้สร้อยคอมันหนึ่งอะมันก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะเอออันนี้ก็ถือว่าสละค่ากุญแจไป
Nope.
ไม่มีแล้วนะครับ นี่ก็บอท เฮ้ยมันก็สมบอททั้งนั้นเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเขาเขาเล่นตัวเปล่าหรืออะไรวะ หรือว่าเกาะเขาแตกเขาก็เลยทิ้ง อาจจะเอาปืนฟรีมานะครับแล้วก็สุนหมด อันเนี้ยเซฟเปิดไปแล้วนะโอ้โหเกลี้ยง หรือว่าเขาซ่อนกระเป๋าไว้วะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมวิ่งไปมันมีแต่ศพคนอะเอ้ยศพบอทอะ เปิดเซฟก่อนแล้วกันนะครับช่างมัน ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะศพอยู่ข้างนอกวะ ไม่กล้าไปออกออกไปกลัวจะโดนแบบดักสอยเลยดิ ยังไม่รอดเลยครับวันนี้
Nope.
อ่ะเราเปิดเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่า เอ็ม โฟร์ หรือ H Four เปิดไปเถอะเพราะยังไงเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ ศพคนแทบจะแบบศพฟรีอ่ะทุกคนแทบจะแบบเป็นศพปืนฟรีอะไรเงี้ยอุ้ย H โฟร์
Wow.
เอา H โฟร์ มันมัน drop ท้ายแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเอาไปสองปืนเลยแล้วกัน อย่าเข้ามานะ ให้เราเอา H โฟร์ ออกไปเถอะอุ้ยมันปืนหรือเปล่าเนี่ยสี่ช่องโอ้โหแบ็คเทน มันให้ของแต่งไปแพงหน่อยก็ไม่ได้โอ้ อันนี้แปดพันเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวเราไปเล่นแปด ถ้ารอดนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นแปดหมื่นดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่รอดก็ จบคลิป <laughs> ผมว่ามันต้องมีคนมาโยนระเบิดใส่อ่ะ ถ้าไม่รอดเอ้ยมันเปิดประตูแล้ว ใช่ปะเนี่ย นั่นน่ะเสียงคนวิ่งข้างบน เอาละครับมันมาแล้วทุกคนผมว่าแล้วมันต้องรอ ไอ้หนูท่อเองคิดจะมาโยนระเบิดเหรอ สิบวิแล้วเว้ยไม่ทันหรอก มันสิบวิแล้วอย่าเข้ามา คู่กันคู่กันนี่เป็นไง H Four สองแสนเจ็ดเลยเหรอเนี่ย H Four แสนสองนะทุกคน เอ็ม ดี อาร์ สี่หมื่นแปด แล้วก็ได้กุญแจมาอันหนึงนะครับสรุปคือของทอง drop กุญแจหนึ่งที่เหลือคือแทบไม่ได้ฟาร์มเลยนะกระเป๋าไอ้บอทกระเป๋าบอทผมก็ไม่ได้เก็บด้วยอะเออ <laughs> ลืม เบลอไปหมดแล้วครับ เพิ่งตื่นไงมันง่วงนะครับ มาครับเกมสุดท้าย ด่าน แปดหมื่น นะครับ Forbidden เดี๋ยวมาดูกันนี่เราใส่ก่อห้านะเพราะว่า ใส่ก่อสี่ราคามันไม่ถึง แปดหมื่น นะครับต้องใส่ก่อห้าถึงจะถึง แปดหมื่น เนื่องจากว่าปืนมันถูกนะครับปืน MP5K ก็เลยต้องเล่นเกาะห้าแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะยิงไหวหรือเปล่า เอาจริงถ้าเจอเซตห้าผมว่ายิงไม่เข้านะ เพราะว่าผมเคยเล่นตอนใน live stream อะเจอเซตห้านี่ยิงแบบสีขาวอย่างเดียวเลย ใช่ โอ้โห ตลับเทป เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ช้าๆ slow life ไอ้บอททำไมมันมาโยกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เอาจริงเสียงผมก็เริ่มไปแล้วเนี่ย เล่นไปแค่ไม่กี่เกมเอง เดี๋ยวขอไปอาบนงอาบน้ำอะไรก่อนนะครับ คนหรือบอทวะ ทีเจ็ด
Nope.
โอ้โห ท่อ ท่อ เอ็ม แปดเจ็ด งั้นเราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ คือด่านนี้มัน แปดหมื่นนะทุกคน ถ้ารีบไปเดี๋ยวบอทมันยิงแขนหักนะครับ ด่าน แปดหมื่น กับ สามหมื่น ต่างกันตรงที่ว่าบอทมันยิงแขนหักนี่แหละ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะรีบวิ่งไป ไม่เหมือน สามหมื่น เนี่ยเราวิ่งไปเลย บอทมันยิงไม่ไม่เจ็บมาก อุ้ย เอ็ม ดี อาร์ เหรอ น่าอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้มั้ง เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน มันคนหรือเปล่าวะ เนี่ย ตึมตึมอ่ะทุกคนได้ยินปะ หรือว่าบอทวะ เฮ้ย มีคนวิ่งมาทางขวา คนหรือบอทเดี๋ยวสรุป ไม่ใช่ละ ต้องขึ้นไปเคลียร์ก่อน โอ้โห มันอยู่ข้างบนอีกครับ ไม่ขึ้นแล้วผมอะไม่รู้คนหรือบอทวะ ถ้าถ้าคนมันดักผมได้เนี่ย เนี่ยซ้ายขวาเลยอะ ไอ้นี่คนหรือบอทเนี่ย มีอีกปะเนี่ย คนว่ะทุกคน น่าจะมาจากปั๊มน้ำมันนะครับคนนี้ หูกระเป๋าใหญ่ เฮ้ย H4 <laughs> ถามจริง ไม่รู้นะเมื่อกี้ กระเป๋าใหญ่ครับ กระเป๋าใหญ่ครับ ไปแล้ว โอ้โหกระสุนเอวัน โอ้โห ได้ทอง อุ้ยแสดงว่าคนนี้ น่าจะเกิดปั๊มน้ำมันนะครับ ไอ้ทองนี้มันกี่บาทวะเนี่ย เจ็ดหมื่นเลยเหรอ น่าจะ น่าจะเกิดปั๊มน้ำมันแล้วก็วิ่งมานะครับ นี่น่าจะเปิดเซฟมานะผมว่า ไม่ใช่ว่าเขาได้ของแดงนะ เขาเลยเอาทองเจ็ดหมื่นไว้ข้างนอกอ่ะ โอ้ยแต่งเต็มด้วยอ่ะ เอาแปดห้าห้า เฮ้ย ใช่เหรอวะ ทำไมกระสุนสำรองเขา เอ วัน โอ้ อ๋อกระสุน โอ้โห แสดงว่าเขาใช้แปดห้าห้ายิงผม โอ้โห ถ้าเป็น เอ วัน ผมอาจจะตายนะ เมื่อกี้เขาสวนผมเจ็บมากอ่ะ หรือว่าเสียงบอทมันตะโกนวะ เสียงบอทน่าจะเดินนะครับ airdrop มันตกตรงทางออกด้วยว่ะทุกคน เนี่ย เฮ้ย งั้นเรา ไปออกเลยได้ปะ เปิดเซฟเสร็จอะ เนาะ ไม่น่าจะมีใครดักนะ คือถ้ามีเพื่อนเขาอยู่ก็ ก็ ก็ยอมแล้วครับ เอาละ เผื่อได้สิงโต เราได้สิงโตในด่านเหมืองมาแล้วนะครับ airdrop บอทมั้ยเนี่ย บอทละ บอทเวน ลุ้นต่อ คือถ้าได้ของแดงโอ้โห ไม่มีสี่ช่องกับหกช่องก็ไม่ต้องลุ้นแล้วครับออกเลยดีกว่าไหมทุกคน ผมว่าผมออกเลยดีกว่าว่ะได้ H4 แต่งเต็มนะครับ น่าจะเกือบสองแสนเลยเนี่ยเออแต่งเต็มอะ ออกเลยแล้วกันนะครับเอานี้ออกแล้วกันกระเป๋า ขออภัยด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปมันอาจจะไม่ได้เดือดมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามารีวิวปืน MP5K แล้วกันแต่ว่าได้ H4 มาสองก็บอกนะวันนี้ เออ <laughs> อุ้ยสามแสนหกยิงไปหนึ่งคิว เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรนะครับเน้นออก H4 มันแค่แสนแสนหนึ่งแสนสองเองเหรอวะทุกคน เฮ้ยมันราคาเท่ากับไอ H4 ที่ผมเปิดการ์ดแดงเมื่อกี้เลยนะ เออผมนึกว่าไอ H4 กระบอกนี้จะสองแสนนะเออมันมันแค่แสนสองเองนะครับงงราคาเท่ากันเฉยเนี่ยจริงๆผมจะได้รีวิว skin นี้นะครับแต่ว่ามันเพิ่งมานะครับทุกคนก็เลยจะกลายเป็นคลิปหน้านะครับอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ MP5K ไม่รู้ว่าเป็นปืนนำโชคหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ถือว่านำโชคนะเราได้สร้อยนะเว้ยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้คือเสียงผมผมอาจจะแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับอย่างที่บอกไปว่าอ่าเพิ่งตื่นนะครับแล้วเดี๋ยวผมน่าจะ พอแค่นี้ก่อนคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเดือดก็ต้องขออภัยถือซะว่ามารีวิวปืนฟรีปืนฟรีสายประหยัดของคนจนแล้วกันนะครับจนแบบเราก็ต้องเล่นปืนแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอ่าจะรีบกลับมาตัดคลิปแล้วกันน่าจะได้ลงวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิว skin ด้วยนะครับก็น่าจะได้เล่นฟอร์อีกแล้วล่ะนะครับตามที่ทุกคนเห็นเลยเมื่อกี้โลโก้ขึ้นมาปืนฟอร์ฮาโลวีนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม